สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้า FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับจานจูนะครับผม channel รถดีมือ2 by จูนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัว Toyota Vios นะ 1.5J ปี 2012 นะราคา 239,000 นะผ่อน 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ออกรถ0บาทไปเลยนะครับผม ก่อนรับชมรับฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าสนใจรถคันนี้นะ โทรมา 0922700432 นะครับ โอเคไปเริ่มกันเลยนะครับผม คันนี้นะสภาพปี 12 กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับผม ลายสวยๆนะครับ มีโลโก้โตโยต้าด้านหน้านะครับผม กันชนด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยแตกเลยนะครับผมไม่มีรอยร้าวนะ ไม่มีรอยโดนชนมาก่อนเลยนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะโคมไฟนะโคมไฟใสๆนะครับ ไฟ multi-reflector นะหลอดฮาโลเจนนะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ผมว่าคุ้มนะลูกค้าไม่ว่าจะลูกค้า อาชีพอะไรก็ออกรถได้นะ ขอแค่โทรมาคุยกันก่อนนะครับผมมีการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศนะ โอเค ถ้าลูกค้าอยากได้รถลูกค้าโทรเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมแถมน้ำมันเต็มถังไปเลยแล้วอยากได้อีกก็จัดให้นะครับผม โอเค ต่อนะครับผมตัวล้อนะเป็นล้อกระทะมีฝาครอบนะ บอกเลยว่าทนมากนะล้อกระทะนะครับ ตัวยางนะครับผมเป็นยางปี 2022 นะ ดอกยางสวยๆ สภาพดอกยางใหม่ๆสวยๆเลยนะ วิ่งได้ยาวๆนะครับผมไฟเลี้ยวตรงแก้มนะมีมาให้นะครับคู่หน้านะ กระจกเป็นกระจกพับมือนะเพราะเป็นตัว J เริ่มต้นนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้งานยากนะพับเข้าพับออกง่ายๆเลยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลย ดูสีนะ เงาสะท้อนไปถึงรถคันสีขาวเลยนะครับ ตัวฟิล์มนะครับผมเป็นฟิล์มขนาด 80 นะ ฟิล์มสภาพสวย ฟิล์มไม่เสียนะครับผมแล้วก็กระจกแท้เดิมโตโยต้านะ เปิดประตูมานะครับโอ้โหประตูหนักนะครับ บอกเลยประตูหนักมากนะ แสดงว่าประตูแท้เดิมนะครับผมหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่สภาพดีนะ ตัวยางสวยๆเลยนะครับผมประตูเซ็นทรัลล็อกนะกระจกไฟฟ้า4บานนะผู้ขับขี่เป็นออโต้เดี๋ยวขอเปิดไฟนิดนึงนะครับ ผู้ขับขี่เป็นออโต้แล้วปลดล็อกล็อกรถได้จากตรงนี้เลยนะครับผมมีลำโพงคู่หน้าให้นะครับ ปรับกระจกเป็นแบบมือนะครับผมเพราะเป็นตัว J นะแต่ผ่อน 4,000 กว่าบาทได้สภาพสวยๆบอกเลยว่าไมล์คันนี้นะไมล์อยู่ที่แสนกับอีก 4,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะไมล์แสนต้นๆได้รถสภาพสวยๆเดิมๆไปใช้เลยนะครับหัวน็อต ประตูไม่เคยแกะนะ ตัว เบาะนะเป็นเบาะผ้า ระบายความร้อนได้ดีนะนั่งสบายครับนุ่มๆเลยนะเบาะหนังก็เนอะหนะนะเพราะว่ามันไม่ซับเหงื่อ นี่ก็ซับเหงื่อไปแต่ต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ ตัว การปัดน้ำฝนนะครับอยู่ฝั่งซ้ายนะระบบควบคุมฝั่งขวานะครับคอนโซลนะสภาพสวยๆเลยนะไม่มีรอยแตกเลยนะครับ เครื่องเสียงแอร์เย็นเพลงเพราะวิทยุนะครับใช้งานปกตินะแอร์เป็นหมุนนะครับเกียร์เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับออโต้นะบอกเลยอัตราเร่งดีมากๆนะตัว Vios เหยียบทีพุ่งนั่งหงายเลยนะครับผม นี่เบาะสภาพสวยๆนะครับผมนุ่มๆแน่นๆนะมีกล้องบันทึกหน้ารถให้นะครับมีกระจกตัดแสงให้นะครับ ไฟใช้งานปกติเลยนะเพดานสภาพสวยๆนะดู มาดูด้านหลังกันบ้างนะ ช่วงนี้มาไวไปไวมากนะครับรีวิว อยากให้ลูกค้ามาเห็นรถตัวจริงนะเพราะว่ากล้องผมมันไม่ค่อยชัดนะครับพอถ่ายรีวิวแล้วรถไม่สวยนะจริงๆรถสวยมากนะครับ นี่นะ ลูกค้าอยากผ่อนถูกๆนะผมแนะนำคันนี้เลยสีดำดุๆนะครับผ่อนสบายด้วยนะครับ สภาพเบาะนะดู สวยๆเลยนะครับผมเข็มขัดนิรภัย3จุดนะครับ มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยนะด้านใน ภายในกว้างๆนะครับนั่งสบายนะครับคันนี้ ยางปี22นะครับ ดู รอยตะเข็บช่องไฟต่างๆสวยๆนะไฟไม่มีแตกไม่มีเหลืองเลยนะครับ เป็นตัว J นี่สภาพสวยมากนะคันนี้ ท่อเดิมนะครับผมเซ็นเซอร์2จุดนะ อ่ะมาดูภายในกันหน่อย เราต้องไปเปิดจากตัวรถนะครับ ช่วงนี้รีวิว 4-5 คันติดต่อกันนะเดี๋ยวต่อไปคันที่6ก็อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะครับขออภัยนะครับ อ่ะดูหัวน็อตนะ หัวน็อตสภาพเดิมสภาพสวยไม่เคยไขนะ ตัวซิลิโคนกดไปนี่เป็นรอยเล็บนะซิลิโคนไม่แข็งนะ แต่ตัวกันความร้อนเนี่ยมันไม่มีนะครับผม แล้วก็ให้ดูโครงสร้างเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับสภาพ คือรถเดิมๆจะได้สภาพนี้นะครับสวยๆนะครับ หัวน็อตสภาพสวยมากนะไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะครับผม ดูรอยเชื่อมต่างๆนะ ถึงจะเป็นตัว J ตัวโลนะครับแต่ว่าผ่อนถูกมากแล้วก็ออปชันก็ไม่ได้แพ้จากตัวสูงๆเลยนะครับผม ถาดท้ายเรามีให้นะแล้วรถก็ดูหัวน็อตนะ แต้มสียังอยู่เลยหัวน็อตเงาๆนะครับขนาดเป็นปี12นะครับ รถเพียงแค่11 ปีนะครับ ยางอะไหล่มีให้นะเป็นยางดันลอปนะถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะครับ ดูเลยนะครับ ดูง่ายๆรถโดนชนไม่โดนชนเนี่ยซีลทางมะพร้าวเนี่ยด้านล่างนะ คือต้องโดนเก็บมาแน่นอนนะแต่นี้เรายังมีนะยังมีอยู่เลยนะครับสภาพสวยๆนะครับ สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะ 0922700432 นะครับ บอกเลยว่ารถ ถ้าไม่ชอบคันนี้ก็มีคันอื่นอีกเยอะเลยนะครับผม400กว่าคันนะลูกค้าเข้ามาเลือกได้เลยนะครับผมก็อยากดูแลอยากขายลูกค้าจริงนะลูกค้ากลัวไม่ผ่านผมช่วยดันเคสนะแบงค์เรามี10กว่าแบงค์นะ พาลูกค้าไปได้ทุกแบงค์เลยนะครับผมขอแค่สนใจทักมาคุยกันก่อนได้นะครับ ผมยินดีบริการนะฟรีค่าบริการนะ บริการด้วยใจนะครับผมอยากให้ลูกค้าได้รถนะครับ ลูกค้าได้รถเซลล์ได้ยอดก็ happy ครับผม อยากได้ของแถมอะไรบอกมานะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผม แต่หลักๆนะรถเครื่องเกียร์โอ้โหบอกเลยว่าสวยนะใช้งานได้ปกติ ดูหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขสภาพเดิมๆนะครับผม ไฟถ้าไม่ชอบเอาออกให้ได้ครับไม่ใช่ปัญหานี่รถปี12ครับแผ่นเพจสภาพสวยปกติเลยหัวน็อตไม่มีไขไม่มีแกะนะดู ไม่ว่าจะหัวน็อตด้านในนะหัวน็อตด้านนอกนะไม่เคยไก่ไม่เคยแกะนะ มันจะเป็นแค่คราบขี้ฝุ่นเฉยๆคราบขี้ฝุ่นแต่รถบอกเลยสภาพสวยมากจริงๆนะลูกค้าท่านไหนสนใจนะ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ มาดูห้องเครื่องกันหน่อย โอ้บอกเลย7 นาทีไวมากไปถึงห้องเครื่องแล้ว ดูกล้องผมเบลอขนาดเนี้ย ผมต้องคอยกดหน้าจอตลอดนะครับ แต่ไว้ผมมียอดเยอะๆผมซื้อกล้องดีๆมารีวิวให้ผมชมกันนะครับ มาดูต่อ ฝากระโปรง นี่ ไม่เคยไขไม่เคยแกะสภาพสวยสภาพเดิม คือได้รถแบบนี้ไปใช้ผมว่าก็โอเคแล้วนะมันผ่อนไม่แพงนะครับ ไว้สำหรับลูกค้าเริ่มต้นนะแบบ เริ่มต้นนะครับผม แบบว่า รายได้กำลังแบบพอไปได้นะครับผมก็แนะนำคันนี้เลยนะครับ นี่ รอยต่อของ Toyota นะเดิมๆแท้นะครับ นี่มันก็ไม่แพ้รุ่นใหม่ๆเลยนะครับขับ4ล้อเหมือนกัน ครับลูกค้าอย่าไปแบบว่าอุ๊ยคนนู้นขับแพงคนนี้ขับถูกอย่าไปคิดนะครับ รถนะครับคือยานพาหนะพาให้เราเดินทางจากจุดหนึ่งไปที่จุดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะปีเก่าปีใหม่ก็ทำหน้าที่เหมือนกันนะ น็อตสภาพสวยๆนี่ครับ คือแบบ ได้ผ่อนถูกนะข้อดีมันถูกรถปีเก่ามันก็ได้ผ่อนถูกนะแต่ใช้งานก็คือ ผลลัพธ์เดียวกันนะครับผม และสภาพแบบนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องเอาไปซ่อมเลยนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนะเรามีบริการหลังการขายนะเรามีวารันตีนะเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่เรามีเคลมให้นะ ลูกค้าโทรมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับผม บริการฟิกแมนครับช่วยเหลือ ดูแลทุกอย่างนะอะไรแท้นี้ คือแบบเราก็มีให้นะแต่ว่าอันเนี้ย ต้องมาคุยกัน ลูกค้าอยากซื้อหรือผมอยากแถมมันต้องมาคุยกันนะครับ บอกเลยว่าเครื่อง VVTi เครื่องทนมากนะครับ ระบบ คือแบบ Vios นี่เครื่องแรงและเครื่องทนนะ แบตเตอรี่ก็สภาพอันนี้อะ ปี มันเขียน 96 อันนี้ผมก็ ไม่เป็นไร เรามี warranty ครับ ถ้าเสียก็เปลี่ยนรุ่นใหม่ให้นะครับ เสื่อมเปลี่ยนรุ่นใหม่ให้เราจะเช็คก่อนนะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าออกรถกับเพชรยนต์นะ ได้รถสภาพดีสภาพสวยไปใช้แน่นอนนะครับ เครื่อง 1.5 โอ้โห ผ่อน 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ สนใจอย่าลืมโทรมา 0922700432 นะครับนี่ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมารีวิวรถรุ่นไหนห้ามพลาดนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ